สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6 ธันวาช่วงเที่ยงๆนะครับผม
อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ เพราะว่า M19
มาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกเลยครับ
มันว่าจังไง
ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดไปฟังกันครับผมไปฟังกันครั
พ่อจะตั้งชื่อขึ้นมาใหม่นะว่า M19
บ
เร่งมาดังนะ เร่งมาดังนะจะบอกให้แล้ว
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้มาเป็นสักขีพยานในเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ว่าลูกหลาน หาพาข้าวพาปลา อยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้โชคได้หมานปู่อยู่หูแก้วตาไก่หูแก้วตาทิพย์มาปกบังลูกหลานปู่แม่
เออ ถือแน่ถือแน่ พวกน่ะเสียงแหวนห้องถูกแน่ถูกแน่ ไม่มอนด่วนพ่อไม่มอนด่วนอ๋อกำลังนำป่าเลย ป่าไม่เฮ็ดแค่ป่าตัวน้อยๆนะเฮ็ดจังไรมันจังติดกันได้ เป็นวงกลมวงกลมวงกลมป่าตัวน้อยๆพ่อรำนักเบิ่ง น้ำไว้ตัวตาได้
อืม
อ๋อมาหลายตัวกระรอกกระเรือแท้ ถือว่า99ตัวคุณสิป่า
อืม
ป่าว่อนนั่นไว้ เห็นว่าตัวนั้นว่าอีนั่งนางว่าต้องไปนับเบิ่งนั่นสิได้99ตัว
นับ
หลายคักอีหลีหลาย
หลายตัวอีนี่ปู 99
ก็ตั้งหันว่าเพราะว่า99แท้แน่นอน
ปูก็นับเร็วเด้อ
บ่เชื่อไปนับเบิ่งเอาพอทั้งปีทั้งหยังเนาะ
จานยิ่งว่าสินับอยู่ นับบ่ทันปูเลย
เอ้า นับว่าท่านดอกหัวว่าท่านพอดอก
เฮ้ย
รังทรอใช้ได้เลย
บ่แม่น บ่แม่น98บ่ปู่
98นี้อาทิตกล้น อาทิตกล้นจักโต หารังเคียกันงานนี่เนาะ
จ้า
กับว่าแม่คือกัน ไม่ใช่99ก็98ลองไปนับดูนะ ลองไปนับดูเบิ่ง ลองไปนับเบิ่ง เพราะว่ามันป่าตัวน้อยหลาย ตัวน้อย เฮานับเพื่อสิฮอดเนาะ
อืม จ้า
เออหลายรอบวนอยู่นั่นวนอยู่นั่น
นู่นอยู่สิวงกลม
มันก็ยังว่ากงนั่นล่ะมันวนน่ะแต่ถ้าเขาว่าเอิ้นวนดอกเขาว่าเอิ้นวนดอก เขาก็เอิ้นที่เลี้ยงเท่านั้นล่ะ
ปลาตัวน้อยๆมันมีเกล็ดบ่ล่ะปู่
ป่าตัวนั้นมันก็ไม่เก็บขัดตัวว่าไม่เก็บเขาถือว่าป่าสิ
อืม
ไม่ถ้าป่าไหลสมัยน้อยนะเราว่างหัน จังไปนังจังเอาป่าไหลสามตัวคือว่าสองตัวหาว่าแบบมันทัวอีทอวัด
แม่นล่ะพ่อ
เออมันก็มีปีกมีบางแดงนั่นแหละของแท้
ครับ
ใครถึงมาเปิดตาทางพังไป มันก็เป็นจังสันตัว เออ ทำอะไรทุกอย่างต้องมีบทบาท ต้องมีบทบาททุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่กินได้ง่ายๆนะ จะบอกให้ว่าไม่ปอกกล้วยเข้าปากได้ เห็นไหม คนไม่ศรัทธาพ่อก็ยังไม่ได้ เว้าหนาเว้าหลังเว้าหลังเว้าหนาเว้าหนาเว้าหลังกะเบิ้งพอคือเก่าสมน้ำหนาเด้ คักแน่เนาะ สมน้ำหนาผู้รังคนนะ ย ช่องน้ำนาผายพอว่า ช่องน้ำนาผายพอช่องน้ำนาผู้ว่าว่าให้พ่อนานาผู้ว่าว่าให้พ่อนานา แม่จริงทำไมไม่บอกตัวเดียวพ่อว่าท่าน ถ้าแม่กินขายนาไปซื้อเลยนะลูกนะ ถ้าเจ้าไหนแม่กินขายนาไปซื้อเลยนะลูกนะ ไม่พี่บอกพี่ไม่น้องบอกน้อง จำไว้ว่าลูกเต้า เลขตัวเดียว เฝ้าไปขายเฮี้ยนเฝ้าไปขายหน้า เฝ้าไปขายรถ มีเกิบเก่าเกิบไปจำมีจักรยานกับหีบเอาไปตัวเดียวอาจารย์ไหนตัวเดียวฟันเลยลูกฟันธง ไปซื้อเลยนะลูกนะ ห่อไปเลย พ่อท้าเลยท้าเลย ผู้มันเราหนามันถือตายว่ากัน ก็สุดแท้แต่ใจจะไขว่คว้า แล้วแต่ใจไขมันแม่ว่าลูก
ครับ
ค่ะ
ถ้า ก็เกิดแก่ตัวเอง ไม่ได้เกิดแก่ผู้อื่นแล้วแต่เขา เขาพูดอะไรก็ตามเขา คือกันกับลมความเบาของคนคือกันกับลมนั่นลมพัดโพนพัดไปเลยพัดยังไงโพนก็ไม่ไปด้วย เพราะว่ามันเป็นแค่ลมไงลูก พัดไปพัดมาพัดหน้าพัดหลังพัดไปพัดมาตามตึ้งใช่แต่ของตายแห้งแข็ง คนแบบนั้นไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าพวกมัน คำบามันคือก่อกวนเข้าใจไหมลูก
ครับ
จ้า
ถ้าคนบุญจริงๆเขาไม่ก่อกวนนะ คนใจบุญใจกุศล เป็นกุศล ผลละบุญเขาเฮ็ดเขาก็ได้แก่เขา พวกที่ว่าอย่าไปท่าลูกอย่าไปท่า ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดความสุข เกิดความทุกข์แก่เขาเองเขาเป็นผู้ว่าพ่อมือคือเฮ็ดดีครับ ให้เลขว่าพ่อ no ดังว่า no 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 พอยกมือขึ้นหานิ้วมันเลขว่าพอกะอันนี้
<chuckles>
คือการเว่าของพ่อ ไม่ใช่เลขนะอย่าเพิ่งตีเป็นเลขนะ ไม่ใช่จุด38นะ งานนี้ว่าเล่นหรอกว่าเล่นปืนหรอกว่าเล่นอาวุธคือเล่นค่าร่ม <laughs> อะไรก็สู้คารมไม่ได้ คารมเป็นต่อลูกเราจะเป็นรองเข้าใจไหม
ครับ
จ้า
นั่นแหละสู้คารมไม่ได้ อียังก็ตามผู้หายกระดอกกระเดีย บางอันนี้คืออะไรเมื่อหลายคนค่ะ ผู้หายกระดอกเขาเรียกว่าคารมเป็นต่อเข้าใจไหม
จ้า
ส่วนลูกดอกเป็นรอง รอเฉยๆรอมันไม่นำยาว่าทางว่า
<chuckles>
บ้านตัวคือแบบเสียเอกคือกัน ไม่มีน้ำยา
<chuckles>
ก็ชูยิ้มแล้วรวยไม่ได้ ถ้าเราเป็นต่อเนาะ ลูกหลอกก็เป็นรองที่ เห็นไหมยิ้มแล้วรวย ยิ้มแล้วจังสิรวยเลยหัวแขกแล้วงามเบา เรากับไอ้ที่น้ำร่ายเต็มมาก โทษเราเท้าคือได้แบบเปลี่ยนเครื่องมาเราอยู่เราด้วย ไปหนังพอน้ำถ่วมไปหนังน้ำมันจะน้ำร่ายยิ้มเราด้วยเรารู้หลายก็จะได้เช่าเบา ก็จะโทษมาผู้ใดเครื่องชั่วโมงอีพอโอ้ยน้ำร่ายเหมือนแองมันมา โทษเราเท้าคือได้ไปเปลี่ยนใหม่ น้ำร่ายโป่งใจ ว่าหุบปากรักเถื่อ พอขั้นหุบปากมันถือว่าอะไรถือว่าค่ะ ว่าบ้านเมืองเขาก็ว่าหรือว่าเขาก็หุบเจ้าปากก็ได้ แต่ยิ่งเราเรื่องยิ่งแถวเอา จักย่างไรเขียดจักย่างไรใจดียิ้มย่างเดียวก็ยิ้มย่างเดียวเพราะว่าเจตนาคือเรื่องบางแถวนั่นว่าหู เราไปว่าอีพอกระดาษทั้งเตะคือทั้งเตะข้องเลยนะอีพอกระดาษ เพราะฉะนั้น คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง เพราะฉะนั้น เมื่อนี้พ่อไม่ใช้จุด38แล้วนะ พ่อใช้คารม คารมคืออย่างคือความเบาความเบาคืออย่าง ลมออกจากปากคุณ เป็นค่าร่มคุ้มค่ายเป็นความเบาความจาที่ดี มีคนเชื่อถือนับถือ นับถือหนานับถือตา อยู่ที่การกระทำอยู่ที่คำพูดอยู่ที่ จิตใจ จิตใจเขาเป็นจังไรเขาก็เว้าออกมาจังไร ผู้บางคนจิตใจโหดได้จิตใจว่ารักว่าดีเว้าออกมาตีหัวหมาดาไงเตะว่าไปทั่วทิศทั่วแดนกระแทกแดกดัน ถ้ามูเป็นช่วงฉายม่านที่มักยกมูได้ ว่าคือบ้านคือเมืองเขาได้ ฉายม่านถือว่าคือฉายบุญ ฉายบุญถึงท่านก็เลยยิ่งแป้งเอ้ย เที่ยวเข้าไปว่ามึง ไปหาอีพ่อตาว่าจังวันเล่าเบาดีเอ้ยจังวันเกิดชัดผ้าอะไร มีเงินอยู่ร้อยนึง แต่ว่าอยากกินอยากทานได้ว่าถือนั่งเพิ่นแบบเที่ยวว่าค่ะ เออเห็นเพิ่นเฮ็ดจังวันฉะอ่อนเลยพระเจ้าหนาเก็บเสียง งามงามตางามตา งามอีหลีเลยพญานาคเก็บเสียงนี่ว่าค่ะ แล้วบางพาทั้งกระจายกันอ้ายมาหน้าตาผู้ดีผู้งามผู้รอแท้ทองเหลี่ยมเมา เมาว่าค่ะ แปลว่าเพิ่นกับว่าอยู่ได้ว่าท่าน ความสูงพระทั้งกระจายมา ได้577ว่าค่ะ ช่างเฉยได้เป็นผู้ว่าว่ามันพอไหน พอว่าได้ขึ้นไปวัดไหน ช่างเฉย คือเฉยคือแต่ว่าวัดให้พอเลย วัดความสูงพระสังกัจจายลงมาได้577แล้วลูกเรา นั่นแหละคือความสูงของพระสังกัจจาย นั่นแหละคนใจบุญสุนทานมันลอยท้องลอย หอยแข็งกันไปก็เป็นบุญเป็นกุศลนะลูกเรา ชวนคนที่บ่คิดบ่สั่ง มีแต่ยุแยงตะแคงรั่ว ซื้อเลขเท่าไหร่ก็ไม่ถูก เฮ็ดจังไรกับว่าถูกได้มากกับว่าถือเพราะใจอกุศลอคติ อคติคำว่าอคติ คือมักใจใส่ฝ่ายผีคนอื่น เห็นผู้อื่นไรดีว่าไร เกิดอิจฉาในใจ เกิดเป็นความถูกข์ไปลูก บ่ปล่อยบ่ว่างบ่ดีใจ บ่ภูมิใจในบุญที่เขาสั่ง เอาแต่หูเจ้าของเบาว่าเจ้าของเบาได้เป็นม่านศาสนา ยุแยงตะแคงรู้ว่า คนแบบนี้คบไม่ได้แล้วลูกเด้อคบแต่จะฉายม่านน้ำกัน ถ้าฉายบุญเขาจะไม่รัก ฉายบุญเขาถือว่ารักแล้วลูกเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังใจบาปหยาบช้าลูก ก่อนสิตายก็สิทรมานหลายเติบอยู่เด้อลูกเด้อ ทรมานหลายเติบอยู่ ก่อนสิผ่านแดนนรกสวรรค์ แดนสวรรค์คือสิว่าได้พบดอก คือสิได้ไปร่วงไปลูก ไปนรกอย่างเดียว เพราะใจอกุศลคิดไม่ดีพูดไม่ดี ทำให้ เขาแตกแยกกัน คนแบบนั้นคบไม่ได้ แม้แต่ใจเขายังไม่บริสุทธิ์เลย เขาจะสร้างบุญได้ยังไง มันจะเกิดได้ยังไงแม่นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นจงจำไว้นักเรียนทุกคน จับปากกา และสมุดขึ้นมา วันที่6เดือนธันวาคมพ.ศ. 2564 ปู่ตาพูดอะไรวะ พูดเรื่องอะไร วันที่6พ่อพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องพระสังกัจจาย พระสังกัจจายความสูงเท่าไหร่ จากชุดหลอดลงมาข้างล่าง
5
577เท่งไปไหม